ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ หนังสือในมืออาจารย์คือไกด์บุ๊กของสำรับไพ่ Steampunk Tarot ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์แปลภาษาและตีความหมายไพ่จากไกด์บุ๊กนี้ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ และร่วมวางแผน การงานการเงินชีวิตกับชาวราศีเมถุนนะคะ และไพ่ Steampunk Tarot ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีเมถุนได้แก่ Three of Wands, Five of Cups, Queen of Pentacles, Six of Swords, Seven of Cups, Four of Swords, King of Cups, Six of Wands, Six of Cups, Queen of Swords and Seven of Swords.
ในช่วงเดือนเมษายน ราศีเมถุนก็เป็นหนึ่งในคนจำนวนมากที่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจจะผ่านพ้นไปเสียที ที่ผ่านมาราศีเมถุนหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ บางคนได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจนถึงขั้นเกิดมรสุมชีวิตเลยทีเดียวค่ะ คุณเผชิญความผิดหวังจากความเสียหายความล้มเหลวในบางเรื่องในชีวิต แต่คุณก็อุตส่าห์มีกำลังใจ มีทัศนคติมุมมองด้านบวกต่อชีวิต พยายามพยุงชีวิต ประคับประคองการงาน และควบคุมการเงิน เพื่อให้รอดจากสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจไปให้ได้ ในแต่ละวันคุณเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่สถานการณ์มันจะดีขึ้นเสียที เพื่อที่คุณจะได้ฟื้นฟูชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น หากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้น ในไม่ช้าชีวิตคุณแย่แน่ๆค่ะ เรามาดูเรื่องการงานกันนะคะ ว่าราศีเมถุนประคับประคองการงาน ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง เมื่อการงานได้รับผลกระทบจากภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ ในตอนนี้ราวกับว่าชีวิตคุณเหมือนขอนไม้ล่องลอยไปตามกระแสน้ำ ปล่อยให้กระแสน้ำพัดพาไป เพราะคุณไม่รู้ว่าจะควบคุมสถานการณ์อย่างไร ไม่รู้ว่าจะฟื้นฟูการงานให้ดีขึ้นอย่างไร ก็เทียบเท่ากับว่าในตอนนี้ในเรื่องการงาน เหมือนคุณปล่อยไปตามยถากรรมเลยค่ะ แต่เมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าราศีเมถุนยังมีทัศนคติมุมมองด้านบวกต่อชีวิต คุณจึงประคับประคองการงานไปให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ สิ่งหนึ่งที่คุณเล็งเห็นถึงความสำคัญในการประคับประคองการงานก็คือ พยายามละเอียดรอบคอบให้มากที่สุด เพราะถ้าหากว่าคุณปล่อยปละละเลย มันยิ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปกว่าเดิมค่ะ ในเวลานี้คุณแบกรับภาระมากมาย ราศีเมถุนบางคน คุณต้องรับผิดชอบดูแลงานคนอื่นด้วยค่ะ แต่คุณก็ช่างมีน้ำอดน้ำทน รับผิดชอบงานทุกงานอยู่ในมือ อย่างละเอียดถี่ถ้วน ดังนั้นคนรอบข้างจึงเห็นว่าคุณจะเจ้าระเบียบการทำงานเหมือนเดิมค่ะ แม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะโดนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำงานหนักขนาดนี้ แต่ผลตอบแทนก็เหมือนเดิม มิหนำซ้ำ ยังอยู่ในภาวะถดถอยอีกด้วย คุณจะเหนื่อยมากมายไปเพื่ออะไร ทำไมจะต้องทำงานหนักขนาดนี้ แต่ราศีเมถุนคุณตระหนักว่าไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวที่เผชิญสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ ทุกคนก็ได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งนั้น เมื่อเกิดความยากลำบากแบบนี้ ได้มีงานทำก็ดีแล้ว ถ้าในตอนนี้คุณตกงาน ชีวิตคุณแย่กว่านี้แน่ๆ ซึ่งถือว่าการที่คุณมีทัศนคติมุมมองด้านบวกต่อชีวิต ส่งผลให้ในเรื่องการงาน คุณยังมีกำลังใจที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหา อาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนนะคะส่วนในเรื่องการเงินก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน และคุณจะต้องวางแผนในการใช้เงิน ใช้เงินให้คุ้มค่า ทุกบาททุกสตางค์ แม้ว่าบางครั้งเผลอใช้เงินฟุ่มเฟือยตามใจตัวเองบ้าง แต่พอคุณมีสติก็จะกลับมามีระเบียบในการใช้เงินเหมือนเดิมค่ะ ในเมื่อการเงินฝืดเคือง และละสัมละสายแบบนี้ แม้ว่าจะมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ จ่อคอหอยคุณอยู่ แต่คุณก็ระมัดระวังในการใช้เงินมาก คุณจะวางแผนในการใช้เงิน โดยจ่ายในเรื่องที่สำคัญที่สุดก่อน และลดหลั่นไปตามเหตุตามผล การที่คุณมีระเบียบวินัยในการใช้เงินแบบนี้ คุณก็คาดหวังว่าจะนำพาตัวเองข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจไปให้ได้ แม้ว่าคุณจะรัดเข็มขัดจนเอวกิ่วแล้ว พยายามวางแผนในการใช้เงิน มันก็ยังลูกผีลูกคนอยู่ค่ะ ตราบใดที่สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจไม่จบสิ้นไป ในที่สุดแล้วเงินในบัญชีก็จะล่อยหลอลงไป คราวนี้แหละชีวิตคุณจะต้องเจอมหันตภัยแน่ๆ ฉะนั้นในเรื่องการเงินชาวราศีเมถุนก็ลุ้นไม่แพ้ในเรื่องการงานค่ะ เมื่อคุณเผชิญปัญหาประเดประดังเข้ามามากมายขนาดนี้ บางครั้งก็สติหลุดได้เหมือนกันค่ะ เห็นหน้าใครคุณก็จะดราม่า เพราะจะได้ระบายความอัดอั้นตันใจ และคนรอบข้างอาจจะบอกชาวราศีเมถุนว่าคุณขี้บ่นมากกว่าปกติค่ะ ก็ขอให้คนรอบข้างได้เข้าใจชาวราศีเมถุนด้วยเถอะนะคะ เพราะว่าเวลานี้ราศีเมถุนบางคน คุณกำลังอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบค่ะ และคุณก็เหนื่อยหน่ายในการทำสงครามเต็มทีแล้ว ราศีเมถุนคุณเหนื่อยตั้งแต่เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโควิดระลอกแรกเลยนะคะ และคุณก็ตกอยู่ในสภาพผีซ้ำด้ามพลอย เจอมรสุมชีวิตในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจโควิดระลอกสอง หนักสาหัสเลยค่ะ และในตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น แต่คุณก็ยังคงพยุงชีวิตตัวเองเอาไว้ ประคับประคองการงาน และพยายามควบคุมการเงินไม่ให้เจอความหายนะ ต่อให้คุณพยายามควบคุมสติระงับอารมณ์ นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ตาม เพราะชีวิตจะดำรงอยู่ได้ มันต้องใช้เงินเป็นตัวขับเคลื่อนค่ะ และในช่วงนี้มีรายรับเข้ามาน้อยมาก จึงทำให้คุณหวั่นวิตกและควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลยค่ะ เมื่อคุณคิดถึงถ้าหากว่าลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แล้วเงินในบัญชีล่อยหลอลงไปจนไม่เหลือ แล้วคุณจะอยู่ยังไง นี่คือความทุกข์ใจของชาวราศีเมถุนนะคะ สุดท้ายในเวลานี้ คุณต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งค่ะ ใครมาร้องขอความช่วยเหลือ บางทีคุณต้องหลับหูหลับตาค่ะ แล้วก็หันหลังให้เขา ในตอนนี้ราศีเมถุนไม่สามารถช่วยเหลือใครได้อีกแล้วค่ะ คุณจำเป็นต้องกัดฟัน เล่นบทบาทเป็นคนใจดำค่ะ หากว่าคุณใจอ่อน ยื่นมือไปช่วยเหลือใคร คุณจะบอกตรงๆกับเขาเลยว่า คุณมีให้เท่านี้นะ ขอมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว คุณจะลำบาก หรือแม้กระทั่งคุณไปร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น คุณก็อาจจะถูกปฏิเสธ หรือเขาก็มีขีดจำกัดในการช่วยเหลือคุณเช่นกันค่ะ ซึ่งก็ทำให้คุณไม่สามารถไปร้องขอความช่วยเหลือใครได้อย่างเต็มที่ ดังนั้นณเวลานี้ราศีเมถุนไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาให้ใครได้อีกแล้ว และก็เช่นเดียวกัน คุณก็ไม่สามารถไปพึ่งพาอาศัยใครได้อีกแล้ว เลยตกอยู่ในสภาพตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แต่ว่าวิถีชีวิตของชาวราศีเมถุนบางคน คุณยังคงจะต้องอยู่ในแวดวงสังคม คุณไม่สามารถหลบหนีออกจากสังคม แล้วคุณจะอยู่อย่างไร ก็อยู่โดยการตีสองหน้าสิคะ อย่าให้ใครได้รู้ว่าในตอนนี้ชีวิตคุณเป็นอย่างไร จะมีกินหรือไม่มีกินก็ไม่บอกใครหรอก และในบางครั้งคุณจำเป็นจะต้องรู้จักการเอาตัวรอดเพื่อไม่ให้ใครมาเอาเปรียบคุณค่ะ อีกทั้งในตอนนี้คุณยังฝึกฝนให้ตัวเองมีเล่ห์เหลี่ยม หาเงินโดยทางลัด เพราะในตอนนี้หลังชนฝาแล้ว จะหาเงินโดยทางไหนคุณไม่เกี่ยง ได้ทุกรูปแบบค่ะ มันคือศิลปะในการดิ้นรนของมนุษย์เพื่อให้มีชีวิตรอด ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตค่ะ เอาล่ะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนทุกคน เพื่อข้ามสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์การงานการเงินและการวางแผนชีวิตของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ